สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swifties กันอีกแล้ว และในวันนี้เรามาอยู่กันใน Build a Zoo กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีการอัปเดตใหม่มาอีกแล้ว ใครกำลังมองหาร้านขายสินค้าหรือว่าบริการใน Roblox เนี่ย ต้อง Choyashop เลยนะคะทุกคนมีทั้งเติม Robux gift game pass นะคะ หรือว่าจะเป็นบริการอื่นๆในแต่ละ map นะคะ มีทั้งแบบ Grow a Garden map Fish It หรือว่า 99 คืนในป่าหรือแม้กระทั่ง Build a Zoo ก็มีนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยบุ๋มขอรับของรายวันก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ได้เป็นไข่น้องฉลามมา ซึ่งอัปเดตในครั้งนี้นะคะ มาแบบบุ๋มก็ไม่รู้ว่าจะมาวันนี้เหมือนกัน นึกว่าจะมาวันศุกร์เลยทีเดียว แต่ไม่คุณพี่เขาแอบอัปเดตมาก่อนอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> คือถ้าบุ๋มไม่เข้ามาเล่นเกมบุ๋มก็คงไม่รู้อะซึ่งอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีไข่และสัตว์เลี้ยงใหม่ ซึ่งก็จะหาได้จากสายพาน Ethereal Conveyor เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไข่ที่มาใหม่เนี่ย ชื่อว่า Drake Spike Egg หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าบุ๋มอ่านถูกไหมนะ แล้วก็ต่อไปก็คืออัปเดตสินค้าคงคลัง สามารถค้นหาสัตว์เลี้ยง นี่ไง อัปเดตใหม่อีกอันนึง เนี่ยวันศุกร์จะมีอัปเดตอันนี้อีกทีนึงค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าเอาไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไร มีการอัปเดตสินค้าคงคลังก็คือสามารถพิมพ์ชื่อสัตว์เลี้ยงเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ค้นหาได้แล้ว จากนั้นเนี่ยก็จะมีโบนัสโชคลาภเนี่ยเขาบอกว่าจากสัตว์เลี้ยงระดับสูง จะมีโอกาสในการฟักสัตว์เลี้ยงระดับสูงจากไข่ระดับสูงเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วก็นอกจากนี้ผลของโบนัสโชคยังได้รับการเพิ่มขึ้นอีกด้วย และก็สัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นอีก 5 เลเวลนั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตเล็กๆอัปเดตนี้นะคะ ซึ่งสำหรับโค้ดใหม่เนี่ยดูซิว่ามีหรือเปล่า <laughs> มีโค้ดใหม่ด้วยทุกคน เฮ้ย โค้ดใหม่มา อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูซิว่าเป็นอะไรนะคะ 1 2 3 ปึ้ง ได้เป็นตั๋วโชคดีมานะคะ ไหนดูซิว่าได้มากี่อันนะ โอ้ น่าจะได้ประมาณ 3 อันนะคะ เดี๋ยวหมุนไปเลยทีเดียวจบๆ โอ้ ได้ pearl มาตัวนึง แต่ไม่รู้ว่าตัวไหน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าตัวไหน เพราะว่าบุ๋มก็มี pearl หลายตัวอยู่แล้วอ่ะ ดูดิ แล้วก็นี่ไงสามารถค้นหาชื่อสัตว์เลี้ยงได้แล้ว อย่างเช่นบุ๋มจะหา เห็นปะ ก็หาได้ง่ายๆอย่างนี้เลย หรือบุ๋มจะหากิฟฟินนี่ ตัวนี้คือกิฟฟิน จิราฟ นี่จิราฟ เมโทจิราฟเนี่ยบุ๋มไปดูไข่ใหม่ดีกว่าค่ะทุกคนว่าไข่ใหม่เนี่ยเป็นหน้าตายังไง เพราะว่าเราเองก็ยังไม่เห็นเลยนะคะสำหรับในอัลบั้มไข่ใหม่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ <laughs> เราจะรู้ได้หรือไม่เนี่ย จะออกมาเมื่อไหร่ ว่าแล้วบุ๋มขอเอาอะไรไปแลกเล่นก่อนระหว่างรอนะคะ โอ้ย ขอเพิ่ม ไม่เพิ่ม โอเค จบ อู้นี่ไงคะทุกคนเจอแล้วไข่ใหม่ ราคาเริ่มต้น 170 ล้านเลยนะคะ ว้าว ถามว่าเยอะไหมเยอะนะ แต่แบบ เยอะไปไหมคุณพี่ นี่ยังไม่ติด buff นะ ไม่อยากจะคิดว่าถ้าติด buff เนี่ยจะได้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าไข่ฉลามนี่ใช่ไหมก็120 ล้านแล้ว แล้วก็น้องไข่เขียว ก็ราคาอีกราคาหนึ่งแล้ว ขนาดไม่ติด buff นะเนี่ย ถ้าติด buff เนี่ยราคาจะเท่าไหร่เนี่ย ไหนขอลองดู ไข่พายุเขียวเนี่ยเริ่มต้นที่150 ล้าน แต่ไข่ตัวนี้ไข่เดรกสไปค์นะคะ ราคาเริ่มต้น 170 ล้าน ราคาโคตรโหดนะคะทุกคนเอาจริงๆ ก็บุ๋มคิดว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยสามารถหาตัวละครแบบว่าราคาแพงๆได้ง่ายๆจากการเทรดอยู่แล้วเนาะเขาก็เลยคิดว่าเอ้ย ในเมื่อเราหาเงินได้ง่ายขึ้น เราก็ต้องเอาเงินไปละลายกับอะไรสักอย่าง อย่างเช่นไข่ใหม่ที่ราคาแพงขึ้นนะคะ <laughs> เฮ้ยไหนดูซิบุ๋มยังลองแลกอะไรสักอย่างหน่อย ปึ้ง โอ้ย ของอะอุ๊ย เกือบคุ้มนะ อีกได้ปะไม่ยอมเพิ่ม <laughs> คือมันยังไม่ได้ตัวที่บุ๋มถูกใจไงทุกคนก็เลยยังไม่เอานะคะ แล้วก็อันนี้รับของมาสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันใน Discord กันนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกบ้าง เพราะว่าบางทีเนี่ย มันก็จะไม่ได้บอกในหน้าอัปเดตซะทั้งหมดนะคะ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูสปอยอัปเดตหน้ากันนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็สำหรับในอัปเดตหน้านะคะ ทุกคนจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือจะมีวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะมีแบบแจกของอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีสัตว์พิเศษนะคะ ทุกคนอย่างเช่น พวกนกยูงกะปิปลาร้าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการอัปเดตสุดพิเศษในวันขอบคุณพระเจ้า อัปเดตที่มาพร้อมกับบรรยากาศอบอุ่น กิจกรรมพิเศษ สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักในวันขอบคุณพระเจ้า และเอฟเฟกต์สุดพิเศษอลังการนะคะ ประมาณนี้ และก็นอกจากนี้ในวันเดียวกันเขาก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นอัปเดตออโรรานะคะ ซึ่งจะเป็นสภาพอากาศใหม่นะคะ ซึ่งบุ๋มรู้สึกว่าอัปเดตเนี้ยน่าสนใจนะคะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ Sandstorm นะคะ ที่จะมีพายุทะเลทรายแต่อันเนี้ยจะเป็นแสงออโรรามา แล้วภาพเนี่ยจะต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะทุกคนเขาบอกว่าสวนของคุณจะมีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ทำให้สัตว์ของเราเนี่ยกลายพันธุ์สุดเท่นั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับอัปเดตในครั้งหน้าอ๋อแล้วก็สำหรับสัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ ยังไม่ได้พูดถึงเลยเนาะก็มาจากไข่ใบนี้ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ไข่ใบนี้ที่ฟังออกมาก็จะได้เป็นตัวประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้มานะคะ บุ๋มก็อยากหาภาพมาให้ทุกคนดูนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหามันยังไงดี เพราะว่ามันก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาแล้วแบบคนอื่นเขาก็ยังไม่ได้กันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไข่นี้น่าสนใจเดี๋ยวบุ๋มจะลองพยายามซื้อมาแล้วก็เอามาเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็จะหากใครยังไม่ใส่โค้ดอย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาแบบแป๊บเดียวอีกแล้วในวันนี้